ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEARNERY นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เฟิร์นจะมารีวิวโรคประจำตัวของเฟิร์นนั่นก็คือกรดไหลย้อนหรือว่า GERD นั่นเองค่ะ ใครที่เป็นนะคะก็จะรู้ว่ามันทรมานแล้วก็ส่งผลกับชีวิตประจำวันของเราพอสมควรเลยค่ะ อาการของโรคกรดไหลย้อนหรือว่า GERD นี้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะแสบร้อนกลางอกเวลากินข้าวเสร็จนะคะ อาจจะมีอาการเรอเปรี้ยวนะคะ ท้องอืดนะคะ แน่นท้องเหมือนอาหารมันไม่ย่อยนะคะ ถ้าใครนะคะที่เป็นหนักๆนะคะ ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหลังกินข้าวค่ะ รวมถึงไอแห้งนะคะ เสียงแหบ ไอเรื้อรัง ส่วนสาเหตุนะคะ ความจริงนะคะ มันเกิดได้จากหลากหลายสาเหตุด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดนะคะ หรือว่าโรคอ้วน การตั้งครรภ์ การสูบบุหรี่นะคะ รวมถึงการดื่มแอลกอฮอล์ แต่อย่างเฟิร์นนะคะ ที่สังเกตตัวเองอะแล้วก็หลายๆคนอะที่มีอาการนะคะ ก็คือกินเสร็จแล้วก็ไปนอนค่ะ เฟิร์นอะจะกินข้าวเร็วมากๆ ก็คือกิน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  พอกินเสร็จอะมานอนดูซีรีส์นอนดูทีวีทันทีเลยนะคะ เฟิร์นก็ขอแนะนำนะคะ ใครที่มีพฤติกรรมกินเสร็จแล้วไปนอนแบบเฟิร์นเนี่ยให้หยุดไม่งั้นจะเป็นกรดไหลย้อนไม่รู้ด้วยนะคะ เฟิร์นนะคะก็มีอุปกรณ์ตัวเด่นตัวดังที่จะมาบรรเทาและกันอาการกรดไหลย้อนได้ นั่นก็คือ ตะเด นี่นะคะก็จะเป็นหมอนกันกรดไหลย้อน Chowa ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเฟิร์นได้ลองใช้เองมาแล้วค่ะ อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ค่ะเฟิร์นมองว่านะคะ หมอนกันกรดไหลย้อน Chowa เนี่ยนะคะ ตอบโจทย์เฟิร์นมากๆเลยนะคะ เวลาที่เรากินข้าวเสร็จนะคะแล้วเราจะมาดูทีวีหรือเล่นมือถือนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องนอนแบบนอนไปเลยอะตัวหมอนตัวนี้นะคะ ก็สามารถปรับรูปแบบการวางได้อีกทำให้เหมาะกับสรีระของคนหลายๆแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ คุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกนะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปลองดูคลิปนะคะ ที่เฟิร์น unbox หมอนกันกรดไหลย้อน Chowa นี้กันเลยนะคะ
มา unbox แกะกล่องหมอนกันกรดไหลย้อน Chowa กันเลยนะคะ เห็นกล่องเท่านี้แต่เขามีหมอนถึง4ใบด้วยกัน คู่มือการวางหมอนแบบต่างๆนะคะ แล้วก็มีถุงสุญญากาศนะคะ เผื่อว่าจะเก็บจากการใช้งานค่ะ พอเรากรีดพลาสติกออกนะคะ เจ้าหมอนกันกรดไหลย้อนนะคะ ก็จะค่อยๆฟูเหมือนในภาพเลยค่ะ เอาออกมากันเลยนะคะ ตัวหมอนนะคะ มีผิวสัมผัสที่เย็นและอ่อนโยนต่อผิวนะคะ แล้วก็เนื้อหมอนนะคะ ก็แน่นนุ่มค่ะ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบการวางหมอนเพื่อปรับระดับการเอนนอนให้เหมาะกับกิจกรรมต่างๆนะคะ นี่นะคะก็เป็นภาพเทียบระหว่างใช้หมอน Chowa กับนอนราบนะคะ การนอนหมอน Chowa นะคะก็จะรองรับตามหลักสรีระมากกว่าค่ะทำให้บรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ปลอกหมอน AirTech นะคะ ให้สัมผัสที่เย็นระบายอากาศได้ดี อ่อนโยนต่อผิว ตัวหมอนเป็นวัสดุ Hyper Memory Foam นะคะ มีความนุ่มฟูคืนตัวได้ดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เฟิร์นนะคะ ได้ใช้หมอนกันกรดไหลย้อน Chowa ไปประมาณ 1 เดือนนะเฟิร์นก็รู้สึกว่าอาการกรดไหลย้อนนะคะ ดีขึ้นค่ะ ก็สามารถหลับได้สนิทนะคะ ไม่มีอาการแสบร้อนที่กลางอก ความจริงนะคะ เจ้าหมอนกันกรดไหลย้อนเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับการใช้งานอย่างอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะนอนเล่นมือถือนะคะ หรือว่าจะดูซีรีส์ดูทีวีนะคะ รวมถึงอย่างแฟนเฟิร์นเนี่ยนะคะ ลองนอนอ่านหนังสือนะคะ ก็ติดใจค่ะ เพราะว่ามันทำให้ไม่ปวดคอแล้วก็ไม่ปวดหลังนะคะ สามารถอ่านหนังสือได้ยาวๆเลยค่ะ หมอนกันกรดไหลย้อน Chowa นะคะ ทางแบรนด์เขามีรับประกันความพึงพอใจ 7 วันค่ะ ถ้าใครนะคะไม่พอใจนะคะ ก็สามารถส่งสินค้าคืนในสภาพที่สมบูรณ์แบบได้เลยค่ะ แต่เฟิร์นว่าไม่น่าจะมีใครส่งคืนนะเพราะว่ามันดีจริงๆค่ะ ใครที่สนใจหมอนกันกรดไหลย้อน Chowa นี้นะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ Shopee Facebook ของทางแบรนด์ Chowa ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะคะ FEARNERY นะคะ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมอีก 10% ค่ะ โดยให้กรอก FNR10 จะได้รับส่วนลดไปอีกค่ะ 10% สำหรับใครที่ตามคลิปนี้เลยนะคะ ก็รีบไปตามกันด่วนๆเลยนะคะ confirm ว่านุ่มสบายจริงค่ะค่ะ ถ้าใครลองใช้แล้วนะคะ ดียังไงนะคะ ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตนะคะ ไปนอนดูซีรีส์ต่อแล้วนะคะ ช่วงนี้กำลังมันเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ FEARNERY ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย